มาดูอนุชานาคาสายก่อน
ครับ
อนุชาเมื่อวานนี้รบกับ หวย
อืม
เป็นม็อบที่มีระเบียบเรียบร้อยมากเลยนะคะท่านผู้ชมคือใส่เสื้อเหมือนกันยืนเป็นระเบียบและมีระยะห่าง
ครับ ใส่เสื้อเหมือนกัน เสื้อเหมือนกันเข้าแถวตอนเรียงหนึ่งแล้วก็มีระยะห่างยาวเหมือนแห่เหมือนวงดรัมเมเยอร์นะครับเหมือนพาเหรด ระเบียบเรียบร้อยแล้ว
มาจากจังหวัดเลย
เราก็ต้องการโควต้าคืนขอให้ปลดผอ.กองสลากขอให้ปลดประธานบอร์ดเนี่ยต้องการแค่นี้แหละ
พี่ขายไม่ได้พี่ไม่ยากเลยพี่ก็ไปฝากเขาขายในนั้นเองเขาขายกันอีกวันเนี่ย7 ล้านบาทชั่วโมงกว่าวันกว่า
สอง วันกับ ครับวันกับ
แป๊บเดียวเองแต่ให้ขาย80ไง
นิดนึง ครับ
พี่จะขายมันก็80ไม่ได้
ครับ
อนุชานาคาสายวันนี้พูดถึงเรื่องการเมืองค่ะก็คือเรื่องพรรคเล็กๆพรรคเล็กๆที่ก็มีบางคนแบบดื้อมีบางคนก็รั้นมีบางคนก็สุดโต่งบางคนก็แบบสร้างสีสันบางคนก็สร้างเรื่องน่ารำคาญ
ครับ ครับ
คือเป็นพรรคเล็กๆที่น่ารำคาญ
บางคนก็มองเห็นว่าครั้งสุดท้ายแล้ว
ต้องให้จังหนับใช่ไหมให้จังหนับพรรคเล็กๆที่น่ารักที่สุดคือของคุณชัดเตาปูน
อืม
น่ารักที่สุดคือ
ครับ
รักชาติศาสน์กษัตริย์จริงจังมากจริงจังมากไม่น้ำลายไหลเหมือนพวกคนเหล่านี้นะ
ครับ อืม
คือรักจริงพูดจริงทำจริง
ครับ
นะคะทีนี้วันนี้คุณอนุชานาคาสายก็ถูกถามถึงเรื่องว่า เสียงจากพรรคเล็กๆเนี่ยที่ผลที่จะเข้าไปหาพลเอกประวิตรใช่ไหม
ครับ
แล้วพลเอกประวิตรก็บอกว่าไม่มีอะไร
อืม
แล้วมาคุยกัน ไม่มีอะไรเลยมันมีอะไรมันต้องมีอะไรแหละเขาถึงไม่พูด
ครับ อืม
ทีนี้ก็ไปถามคุณอนุชาว่ามีการส่งสัญญาณอะไรมาจากพรรคเล็กๆหรือทางเนี้ยพลังประชารัฐส่งสัญญาณมายังพรรคเล็กๆอย่างไรหรือเปล่าเพราะเมื่อก่อนเนี่ยพรรคเล็กๆเนี่ยถูกควบคุมดูแลโดยธรรมนัส พอธรรมนัสไม่อยู่แล้วใช่ไหมใครให้ดูอ่ะพลเอกประวิตรดูเอง
ครับ ตอนแรกเหมือนว่าให้คุณสุชาติชมกลิ่นดูแป๊บหนึ่งแต่ที่สุดแล้วดูเองดีกว่า
พลเอกประวิตรดูเอง
อืม
ก็เรียกมากินข้าวเองมาเคาะเอง1 2 3 4 5ส่งสัญญาณอะไรไปฟังอนุชา
ครับ ครับ
คิดว่าเป็นไปตามครรลองนะครับเป็นไปตามครรลองของการอภิปรายนะครับ
ก็คือพรรคเศรษฐกิจไทย ของร้อยเอกธรรมนัสก็ไม่เข้าร่วมอันนี้เราก็ทราบ
ก็ตามข่าว นะครับเป็นไปตามข่าวครับผม
เมื่อกี้
ครับ
ได้เจอท่านนายกไหมคะท่านนายกพูดอะไรบ้าง
ยับมาไม่ทันท่านนายกขึ้นไปก่อนตามหลังท่านนายกขึ้นมา
นั่นแหละค่ะก็ยังไม่มีการส่งสัญญาณใดๆแต่จริงๆแล้วเวลานักการเมืองพูดว่ามันไม่มีการส่งสัญญาณใดๆเนี่ยคือส่งสัญญาณไปแล้วแหละ
ครับ
เพียงแต่ว่าสัญญาณบางคนเนี่ยเครื่องรับมันชัดหรือเปล่าเครื่องรับมันทำงานดีเปล่าโอเคเข้าใจแล้วนายบางคนบอกเข้าใจแล้วแต่ว่ายังไม่พอนาย
อ่า
บางคนบอกว่าไม่เข้าใจแล้วไม่เอาไม่พอไอ้ไม่เอาไม่มีไม่เข้าใจแล้วไม่พอ
อืม อืม
คือเครื่องรับไอ้เครื่องส่งเนี่ยชัด
ครับ
เครื่องรับเนี่ยบางคนมันเครื่องรับไม่ดีมันรวน
บางคนก็โอ้ช่วงต้นๆแบบนี้ไม่มีเราต้องคว่ำไปรอลุ้นอีกทีเนี่ยคืนวันศุกร์
บางคนมันแกล้งรวน คือวันศุกร์
คืนวันศุกร์อันนั้นคือแบบโอ้โห
มันคือหมาหอน
นิ่งที่เท่าไหร่นะฮะ นิ่งที่เท่าไหร่
ค่ะทีนี้เรามาดูภาพที่ตอนนี้ในโลกออนไลน์เขาหยิบขึ้นมาเพราะสะใจมากนายกรัฐมนตรีนี่แบบ
ครับ
โต้กลับนายกไม่ได้เก่งไปทุกเรื่องไม่ได้ฉลาดไปทุกเรื่องไม่เหมือนคนที่ท่านบอกว่าฉลาดที่สุดนั่นน่ะตอนนี้อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะคะคือปากคมมากเลยค่ะนี่อันนี้จากเพจลุงตู่ตูนอันนี้จากนายกเป็นคนตลกนายกเป็นตลกเนี่ยคือปกติเขาจะไม่ชอบนายกหรอก
ฮะ อ๋อ ครับ
วันนี้เขาเอามานายกไม่ได้รู้ทุกเรื่องเก่งทุกเรื่องไม่เหมือนที่ไงตอนนี้อยู่ที่ไหนไม่รู้นี่เอาขึ้นมาเลย อ่ะตอนนี้อันนี้ร้อนมากอ่ะอีกอันนึงอันนี้เราเลือกมานี่ก็เนี่ยนายกเหมือนคำเหมือนเดิมแต่บอกกูอีกแล้วเหรอ <laughs> พวกมึงไปอภิปรายยังไงวะปล่อยให้แบบนายกเอากูไปลากกูไปตบที่ห้าแยกลาดที่เกียรติกายอีกแล้วเหรอ
เออ เออ ครับ
คือไม่มีลูกน้องฉลาดก็เป็นอย่างนี้นะคะ
ด่าเพลิน <laughs> วนไปวนมาแล้วใช้คำวนละ
ใช่ใช่อันนี้เราเอามาให้นะคะจากที่เล่าให้ฟังว่าคุณสุทธิชัยก็โค้ดอันนี้
ครับ ครับ
โปนซังก็ quote อันนี้ตอนนี้อินฟลูเอนเซอร์ที่เป็นเซเลบออนไลน์เนี่ยเอาอันนี้ไป quote หมดเลยด้วยความแบบสะใจกับอีกฝ่ายนี้ก็บอกว่าอ๋อมึงเก่งนักหนาอะไรเงี้ยนี่วะเถียงแทนเถียงแทนนอกสภานอกสภาเสียงนอกสภาไปดูมงคลกิจนะ
อ่าอ่า อ่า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  ครับ ครับพี่เต้มงคลกิจเนี่ยนะให้สัมภาษณ์
พี่เต้เลยอ่ะ
007 นะให้สัมภาษณ์เมื่อเช้านี่ก่อนที่เข้าไปประชุมอภิปรายไม่ไว้วางใจมาไม่มาตัวเปล่านะฮะมาพร้อมกับไม้ท่อนหนึ่งเนี่ยนะฮะถือมาด้วย หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะไม้นี้มาอะไรยังไงนะครับคุณเต้มงคลกิจก็บอกว่าวันนี้กำลังมาดูแล้วว่าตนมีคิวอภิปรายไม่ไว้วางใจประมาณ40 นาทีแหละ ขอให้ผู้ถูกอภิปรายเตรียมรับศึกไม่ว่าจะเป็นนายศักดิ์สยามชิดชอบนิพนธ์บุญยมณี
โอ้โห
ฐานสมรู้ร่วมคิดกับพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาโอ้โหรวมไปถึงบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาด้วย
อืม อืม
โดยดาบแรกเนี่ยตนจะจัดการก่อนพรรคภูมิใจไทยพลังประชารัฐเตรียมนักประท้วงอะไรเตรียมมาให้พร้อมกันแล้วกัน
อืม
<laughs> เราไปฟังเสียงลีลาท่าทางแล้วก็นะอวัจนะทั้งอุปกรณ์ทั้งไม้ทั้งมือเตรียมมาครบลองดูซิมีอะไรมาโชว์
เห็นเมื่อวานนี้ท่านรองวิษณุบอกว่าถ้าได้คะแนนต่ำสุด อาทิตย์เดียวประชาชนก็ลืมใช่ไหมผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนไม่ลืมหรอกใครได้คะแนนห่วยสุดเนี่ยมันก็ไม่สมควรมีหน้าที่จะเป็นรัฐมนตรีหรือเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปแล้วถ้าใครไปเชื่อไอ้พญาศรีธนญชัยก็ ไปตายได้แล้วนะครับคือก็เมียก็ ชี้เอาไว้ชี้หน้าไงชี้หน้าบนบัลลังก์ชี้หน้า ชี้หน้าคือเหมือนเป็น pointer ก็สมมติถ้าท่านประธานสภาไม่รู้ท่านชวนหายจากโควิดหรือยัง ก็ไม่แน่ใจว่าท่านจะให้ใช้หรือเปล่านะครับแต่ก็ทำเต็มที่ตามบทบาท ฝ่ายค้านนะเห็นท่านผู้นำฝ่ายค้านบอกว่าเป็นฝ่ายค้านอิสระอิสระก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นอิสระหมายความว่าค้านแบบไร้รูปแบบนะครับ
อื
นอกจากจะเป็นพรรคฝ่ายค้านนอกจากจะเป็นพรรคเล็กก็ยังเป็นแกนนำกลุ่ม16ไปอยู่ทุกที่พรรคเล็กฝ่ายค้านก็อยู่ฝั่งนี้
ม อื ม อื ม อืม
พอเป็นพรรคเล็กก็ยังเอ๊ะกำกึ่งกึ่งก็ยังไปเจอฝั่งนู้นฝั่งนี้ได้อยู่นะถ้าบอกเป็นกลุ่ม16อันนี้ไปได้ทั้งสองฝั่งแล้วนี่กินได้สองทางนะก็ถามบอกว่ากลุ่ม16นี่โลเล่เหลือเกินจะเอาฝั่งไหนยังไงแน่ในฐานะที่เป็นแกนนำกลุ่ม16เนี่ยนะคุณเต้มงคลกิจว่าอย่างไรลองไปฟังดูครับ
อืมอืมอืม อืมอืม อืม
เห็นว่าพรรคเล็กกลุ่ม16เนี่ยวันหนึ่งก็สัมภาษณ์ว่าเอ๊ะจะล้มรัฐบาลอีกวันหนึ่งก็บอกว่าจะเว้นเป็นบางคนบ้างผมก็เริ่มชักงงแล้วเดี๋ยวขึ้นไปเนี่ยผมก็จะไปคุยกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าก็ให้แกคุมเสียง16เสียงให้ครบแล้วเดี๋ยวผมคุยกับพรรคเล็กใหม่บอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งตัดสินให้ฟังคำอภิปรายก่อนแล้วค่อยตัดสินวันที่23ผมจะไปกล่อมให้ทุกคนเปลี่ยนใจกลับมาล้มรัฐบาลเหมือนเดิมนะครับเอามันอยู่ทำไมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเอาผู้ว่าชัชชาติดีกว่านะฮะเอาคนใหม่ๆดีกว่าตื่นตีสี่เมื่อเช้าก็เห็นผู้ว่าชัชชาติมาทำงานแต่ตีสี่เราอยากเห็นนายกรัฐมนตรีตื่นตั้งแต่ตีสี่บ้างจะด่าคำไหนที่แบบสุภาพที่สุด มีเนื้อหาด้วยมีอรรถรสเหมือนชมละครช่อง3เลย เอาแบบจำเลยรักเลยตบจูบแต่ถ้าใครอยากได้กล้วยก็ประท้วงเยอะๆเดี๋ยวเจ้าก๊กเขาแบ่งกล้วยกันเองแล้วถ้าใครได้กล้วยไปแล้วก็รอฟังคำอภิปรายก่อนแล้วก็เอากล้วยไปคืนแล้วมารับกล้วยประชาชนดีกว่าแล้วครั้งหน้าก็จะ กลับมาเป็นผู้แทนราษฎรอีก
เสียงแข็งเลยนะฮะ
อืม อื
นึกย้อนตอนคุณเดชานะทนายเดชาเอาคลิปมาเปิดครับพี่ปองหลังแล้วก็บอกว่าเอาคลิปนี้ไปยื่นร้องต่อในส่วนของประธานสภาไปร้องปปช.เจ้าตัวก็เสียงหงอยเลยไม่มีอะไรหรอก
ม อืม
<laughs> โอ้ยท่าทีนะตอนนั้นเลยนะจากขึงขังใหญ่โตรู้จักไหมนักการเมืองรู้จักไหม วัฒนธรรมนักการเมืองรู้จักหรือเปล่าโอ้โห
คือไม่น่ารักอะนะคะเป็นคนไม่น่ารักไม่มีคุณภาพอะค่ะฝากเรียนพี่น้องประชาชนที่ช่วยพิจารณา
ครับ
ก็วันนี้มีเพจต่างๆตอนนี้คือกำลังคึกคักมากทางการเมืองอะนะคะเพจเชียร์ลุงเอ๋ยเพจของลุงตู่ตูนเอ๋ยเพจต่างๆที่เกี่ยวกับการเมืองตอนนี้วันนี้ก็เป็นวันที่เพจเหล่านี้ทำงานหนักมากแอดมินทำงานหนักมากนะคะก็เขาจะออกมาอธิบายเลยนะบอกว่ามีการอย่างเพจเชียร์ลุงเนี่ยเขาจะเปรียบเทียบเลยนะคะเอามาเปรียบเทียบกัน
ครับ
คือในสภาก็ซัดกัน
ครับ
ข้างนอกสภาในโลกออนไลน์นี่ก็ซัดกันแหลกเหมือนกันอย่างเช่นเรื่องของที่อยู่อาศัย รัฐบาลอื่นเขาวงกลมดูรัฐบาลอื่นเอาที่อยู่อาศัยกันสิเธอเรียงมาที่อยู่อาศัยกันนี่
ครับอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งครับ อ่านี่
ที่อยู่อาศัยไอ้ที่วงกลมอ่ะนะคะอันนี้เพจลุงตู่ตูนทำนะคะ
ครับ
ข้างขวาเนี่ยบ้านประชารัฐเคหะประชารัฐจัดระเบียบริมคลองยกระดับผู้มีรายได้น้อยคือบ้านเนี่ยมันมี3โครงการถ้าริมคลองเนี่ยคือรื้อบ้านที่ลุกล้ำริมคลองก็ทำให้เป็นระเบียบซะ
อืม ครับ ครับ
นะคะ อันเนี้ย บ้านประชารัฐ
ครับ
ส่วนบ้านของการเคหะเป็นสุขประชาที่สีเหลืองที่อยู่ที่ร่มเกล้า
อืม ครับ
แล้วก็จะมีบ้านอีกบ้านหนึ่งบ้านของอีกหน่วยงานหนึ่งของมหาดไทยหรืออะไรเนี่ยค่ะ
อืม
นะคะทั้งหมดเราจะมีบ้านเนี่ยในรัฐบาลชุดเนี้ย
อันนั้นเหมือนบ้านมั่นคงอะไรไหมใช่ไหมครับ
บ้านมั่นคงบ้านประชารัฐบ้านสุขประชา3บ้านเนี่ยนะคะจะรวมกันแล้ว1
ครับ
ล้านหลังใน30จังหวัด
อืม
นะกระจายไปทั่ว
ครับ
ตั้งแต่กรุงเทพไปเลยนะกรุงเทพปริมณฑลและจังหวัดต่างๆเพื่อผู้มีรายได้น้อยได้เช่าอยู่ตลอดชีวิต
อืม
แล้วก็สิ้นสุดแล้วก็ลูกเต้าก็ยังเช่าอยู่ต่อผู้มีรายได้น้อยนะคะ
ครับ
และจะมีพื้นที่เชิงพาณิชย์ด้วยแล้วจัดสรร ให้บ้านเนี่ยได้อยู่อย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดี
อืม
ไม่ได้อยู่อย่างที่แล้วแล้วมาหลังคาสังกะสี
อืม
ไม่ใช่
ครับ
มีคุณภาพชีวิตที่ดียกระดับการมีคุณภาพชีวิตที่ดีแต่คุณไม่ได้โฉนด
ครับ อืม
เพราะว่าบางทีไปลุกล้ำที่เอกชนเราก็จะจัดการเข้ามาให้เรียบร้อยแล้วก็ทำบ้านให้คุณอยู่ให้เรียบร้อย
อืม ครับ
นะคะไม่ต้องออกจากที่เดิม
อืม
อยู่ตรงนั้นแหละแต่ให้เรียบร้อยก็จะมีสุขประชาประชารัฐสุขประชานี่ไปหาที่ใหม่
ครับ ครับ
เคหะประชารัฐนี่หาที่ใหม่แต่บ้านมั่นคงก็คือว่าตรงนั้นแหละแต่จัดระเบียบไปลุกล้ำลำน้ำเอากลับเข้าไป
อืม ครับ
ลุกเอกชนเอาออกมาแล้วก็ทำบ้านให้อยู่อาศัย
ครับ
ให้สมฐานานุรูปของความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกัน
ครับ
แล้วก็มีคุณภาพชีวิตส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยรัฐบาลอื่นบ้านเอื้ออาทรทุจริตกันมโหฬารนักการเมืองเรียกรับสินบนหลายโครงการสร้างไม่เสร็จไอ้ที่เสร็จแล้วใหญ่กว่า
อืม อืม
เขาเรียกอะไรนะใหญ่กว่าศาลพระภูมิหน่อยเดียว
แต่ก็สองชั้น แต่สองชั้นแบบมันอยู่ไม่ได้จริง
แต่อยู่ไม่ได้จริง อยู่ไม่ได้จริงเพราะว่ามันโกงอะ
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็กลายไปสู่ศาลเลย
ครับ
ทีนี้อันนี้คือคำอธิบายแล้วก็อธิบายเพิ่มเติมให้นะคะแต่กลับไปดูรูปอ่ะขึ้นมาไปดูรูปรัฐบาลลุงตู่บ้านประชารัฐโอ้ยสีฟ้าใสแต่ตรงรัฐบาลอื่นๆไอ้วงกลมนี่เธอเห็นสีดำมะ
อืม อืมเงาเงาเนี่ยนะใครนะ
เธอเห็นเงาปุ๊บเธอก็รู้เลยว่าใคร
ผมยังเดาไม่ออกเท่าไหร่นะครับพี่ปองดูติ่งหูก่อนนะฮะ
ดูจากหูกลางสองข้างเนี่ย ฉันไม่ขำคนทำนะคือทำเป็นเงาเงาทำเป็น silhouette อะ
เออ เออ
แต่แบบโถเธอแต่ก็เอาหน้าเข้าไปเลยนะกัน
เออ
เป็นเงาเงาแต่ดูจากหูกลางก็รู้ว่าใคร
เออ
นะคะเอามาดูเรื่องของโฮปเวล
ครับ
ถัดไป โฮปเวลรัฐบาลลุงตู่ยิ้มแป้นเลยรถไฟความเร็วสูง
อืม
มีทั้งรถไฟฟ้ารถไฟทางคู่กลางบางซื่อก็แล้วเสร็จยกระดับการคมนาคมทั้งระบบ
ครับ
คือในกรุงเทพ
ครับ
แล้วก็ต่างจังหวัด
ครับ
นะคะแล้วก็ไปกับประเทศเพื่อนบ้านด้วยแล้วก็รถไฟก็ดีขึ้นห้องหับที่นั่งเรียบร้อยมากใครที่ไปกลางบางซื่อเนี่ยนะคะจะได้เห็นเลยนะแต่รัฐบาลอื่น
ครับ ปลอดภัย
ถ้าดูหน้ารัฐบาลอื่นนะคือทุจริตโฮปเวลก่อสร้างโฮปเวลไม่เสร็จค่าโง่หลักหมื่นล้านบาทถ้าดูหน้ารัฐบาลอื่นดิถ้าจะเอาหน้าไอ้คนนี้มาแปะ
อืม
<laughs> แล้วมาดูทุจริตจำนำข้าว
โอ้โฮ
รัฐบาลลุงตู่ประกันรายได้มีจริง
อืม อืม
ข้าวสินค้าเกษตรอื่นๆได้ประโยชน์ 7.85 ล้านครัวเรือนรัฐบาลอื่นทุจริตจำนำข้าวขาดทุนไม่ต่ำกว่า
อืม
500,000 ล้านบาทชาวนาฆ่าตัวตาย 16 รายและจะดูภาพสีดำดิ
อืม รู้เลยนะ
ถ้าใครไม่ คืออย่างนี้ผิดจากสิ่งที่คุณเห็นที่คุณคิดในใจนี่ไม่ได้เลยอ่ะ คุณคิดอะไรในใจคนนั้นเลยอ่ะ
ครับ
วิธีนี้เขาดีอันนี้วิธีนี้เก่งวิธีนี้เก่ง
อา
นะแต่ลุงตู่ยิ้มร่า
เออ
ทีนี้ศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์นะคะคือเขาก็เป็นคนดังจาก Voice TV
ครับ
เขาก็โพสเตอร์ของรัฐบาลเนี่ย
อืม
เนี่ยแหละ No Time to Die เนี่ยนะคะ
ครับ
แล้วก็ศิโรตม์ก็บอกว่ามันเป็นการเลียนแบบแหละเลียนแบบเพื่อไทยเลียนแบบก้าวไกลนะเป็นการเลียนแบบวิธีการใช้หนังโปสเตอร์หนังนะคะแล้วก็ลอกแม้กระทั่งชื่อหนังเจมส์บอนด์ไม่มีความคิดไม่มีความสร้างสรรค์ แล้วก็ สงสัยว่าเนี่ย
แขวะหน่อยแขวะหน่อย
สุชาติทำเพราะสุชาติได้ก่อนหรือว่า
อืม โพสต์ก่อนเพื่อน
สุชาติโพสต์สอนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเป็น
อืม
ความคิดของศิโรตม์ไปนะอันนี้ก็นี่ไปทีนี้เรามาดูขออนุญาต ไปดูคลิป ขอแอด8ก่อนนะคะขอเบรกเรื่องนี้ก่อนเพราะว่าเป็นอุบัติเหตุที่ อยากให้พี่น้องประชาชนติดตามนะคะเนื่องจากว่าอันตรายมากเลยต้องระมัดระวังที่เหตุเกิดที่สน.บางเขนได้มีการรับแจ้งเหตุรถยนต์เนี่ยพุ่งตกจากทางด่วนพิเศษฉลองรัชรามอินทราอาจนรงค์ถนนรามอินทราแขวงท่าแร้งบางเขนค่ะ
ครับ
เหตุเกิดอยู่ภายในสวนสาธารณะวัชราภิรมย์ใต้ทางด่วนมุ่งหน้าวัชรพลและทางลงถนนรามอินทราก็มีรถยนต์มาสด้า3เนี่ยสภาพเนี่ยนะคะเสยขึ้นแบรีเออร์คอนกรีตกลางแยกตัววายบนทางด่วนซึ่งมีความสูง
อืม
8 เมตรแล้วรถเนี่ยก็พุ่งเหินตกลงมากระแทกพื้นกลางสวนทำให้รถพลิกคว่ำไหลตลบพังยับเยิน คือตอนที่เราอยู่วัชรพลเนี่ยเราต้องผ่านในทุกวัน
อืมใช่ครับ
จากการตรวจสอบเนี่ยคนขับเป็นหญิงติดอยู่ในตัวรถบาดเจ็บสาหัส คุณจิราพรวัย39 ปีบาดแผลศีรษะแตกเลือดอาบลักษณะถูกหลังคารถยนต์ยุบลงมาทับเจ้าหน้าที่ต้องใช้อุปกรณ์เครื่องตัดถ่างช่วยเหลือนานกว่า 15 นาทีก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลนพรัตนราชธานีทำการรักษา
มาจากสะพานนะฮะสะพาน ของเลียบด่วนรามอินทราหรือต่างระดับวัชรพลนะฮะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจสอบข้อมูลนะคะพบว่าหญิงสาวเนี่ยทำงานเป็น PR อยู่สถานบันเทิงชื่อดังหลังเลิกงานเนี่ยขับรถขึ้นทางด่วนเพื่อกลับบ้านแต่หลับในค่ะรถเลยพุ่งชนแบรีเออร์แล้วเหินตกลงมาด้านล่าง มีทรัพย์สินของการทางได้รับความเสียหายจำนวนหนึ่งแล้วก็กำลังตรวจแอลกอฮอล์ด้วยแล้วกำลังจะเรียกมาตรวจสอบต่อคืออันเนี้ย คือลักษณะอันนี้คือเราอ่ะเราอ่านข่าวนี้เราเข้าใจเลยเพราะเราใช้ประจำเลยตอนอยู่วัชรพล
ครับ ครับ
คือหลับในปึ้งเดียว
มันเป็นตัววายสามแยกต้องเลือกเอาว่าจะไปฝั่งซ้ายหรือขวาอะไรเงี้ย่
ใช ใช
ถ้าเอาไม่ทันมันก็เชิดมันก็จะเหินขึ้นนะครับ
่ ใช่ใช่แล้วตกลงมาโอ้โหแบบขออย่าให้เป็นอะไรเยอะเลยนะคะหลับในอันนี้ต้องระมัดระวังเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมาเนี่ยก่อนที่เราจะไปดูเรื่องการเมืองต่อไปขอแวะดูเรื่องของพนักงานการท่าเรือที่ร้องเรียนถูกฉ้อโกงเงินเพราะความเสียหายนั้นมันเป็นมูลค่า 4,000 ล้านบาท กองใหญ่เลยทีเดียวนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของท่าเรือสักครู่ค่ะ
ครับ